สิ่งธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่อาจารย์ มาสเตอร์เซนติสนัททัน ซึ่งเราทั้งท่านหลายก็รู้จักท่านเป็นอย่างดี ซึ่งก็ได้ละสังขาร จากโลกนี้ไปทิ้งไว้แต่คุณงามความดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เรื่องธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่ธรรมดาของคำสอนง่ายๆของท่านแต่ก็กินใจลึกซึ้ง ซึ่งหลายท่านก็อาจจะเคยได้ฟังหรือ ในคำสอนของเซน หรือผู้ที่ ปฏิบัติสายมหายานแนวเซนไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือ จีนของท่านตักม้อ หรือแผ่ขยายเข้าไปใน เกาหลีโดยเฉพาะเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะสอนกันส่วนอาจารย์ติสนัททันเนี่ยท่านก็เป็นพระมหายานชาวเวียดนาม ซึ่งก็ได้มี ความเจนจัดในเรื่องของการนำเอาหลักธรรมง่ายๆตามสไตล์เซน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และบางครั้งก็ ประยุกต์เอา คำสอนในทางเถรวาทนั่นก็คือการใช้สติ ทุกย่างก้าวหรือการเจริญ วิปัสสนาภาวนานั่นเอง ปาฏิหาริย์ไม่ใช่การเดินบนน้ำหรือเดินบนอากาศ นี่ท่านก็กล่าวไว้บ่อยๆในเรื่องของ ปาฏิหาริย์หรือการแสดง Miracle ซึ่งพระพุทธองค์ก็เคยยกตัวอย่างอันนี้เหมือนกันว่าการแสดงปาฏิหาริย์นั้นไม่ใช่การ เดินบนน้ำหรือบินอยู่บนอากาศ แต่ปาฏิหาริย์ของชีวิตที่แท้จริงนั้นก็คือ การเดินอยู่บนพื้นแผ่นดินธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ขอให้มีความสุขทุกย่างก้าว ไม่ใช่เดินไปแบกทุกข์ไปเหมือนอย่างที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ โดยเฉพาะนักธุรกิจหรือ ผู้ที่ทำมาหากินหามรุ่งหามค่ำ ก็เดินเดินเหมือนกันแต่ ไม่ได้มีความสุขทุกย่างก้าวแต่เป็นการเดินด้วยความรีบเร่ง เป็นการเดินด้วย ความอยากคืออยากมีอยากเป็นอยากได้ อยาก มีเงินเยอะๆก็ทำงานแบบ หามรุ่งหามค่ำหรือเดินทั้งวันก็ว่าได้ นะ เพราะฉะนั้น การเดินอยู่บนพื้นดินแบบธรรมดาธรรมดา แต่มีข้อแม้ว่าต้องมีความสุขและไม่เป็น ภาระ ของโลกและสังคม ชีวิตของคนเรานั้นก็เต็มไปด้วยเรื่องธรรมดาธรรมดานี่แหละนะก็เช่นว่าตื่นขึ้นมา อาบน้ำแปรงฟันขับรถแล้วก็ไปทำงาน กินอาหารกลางวันกับเพื่อนๆแล้วก็อยู่ที่ทำงานก็ที่เดิมๆนั่นแหละ นะบางคนก็ขับรถจากบ้านไปที่ทำงานขับรถจากที่ทำงานไปบ้าน ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านั้น พอตอนเย็นๆกลับมาถึงบ้านได้เห็นหน้าภรรยาหรือภรรยาได้เห็นหน้าสามี ก็คนเดิมๆนะใส่ชุดธรรมดา หน้าตาเราก็ธรรมดาธรรมดา ซึ่งเราส่วนใหญ่แล้วก็จะ ก็เป็นคนธรรมดากันทั้งนั้น นะชีวิตมันก็เลยเป็นธรรมดาธรรมดากันทั้งวี่ทั้งวันก็อย่างนี้ แต่ถ้าว่าเอาความธรรมดาเนี่ย หมดไปละนะเช่นอยู่ดีๆโรคเกิดขึ้น นะลูกอันเป็นที่รักของเราเกิดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับสุห่วงโซ่ ผูกคอนะอย่างคนโบราณที่บอกว่าลูกเนี่ย เหมือนกับโซ่ห่วงคอคล้องคอหรือคล้องใจก็แล้วแต่ละนะมันมันเอาใจไปมัดไว้ กับสิ่งที่เรารักที่สุด นะลูกเหมือนห่วงผูกคอ ภรรยาหรือสามีก็เหมือนเหมือนปอผูกศอกนะเอา เอาศอกแล้วเอาเชือกที่ทำด้วยป่านปอมามัด ทรัพย์สมบัติสริงคารก็เหมือน ห่วงข้อ ที่มารัดลึงตรงข้อเท้า นะ ก็ไปไหนมาได้ละเป็นเป็นสามท่อนแล้วนะคนคนหนึ่งเนี่ย ก็คือห่วงคอเนี่ยคือลูกหลานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสุดที่รักที่มันเกิดขึ้นมา แล้วก็ตรงที่ข้อศอกหรือข้อมือเนี่ยมัดไขว้หลังเอาไว้จะเห็นนะนักโทษสมัยนี้หรือสมัยโบราณก็เหมือนกันเวลาเขาจับนักโทษ เขาต้องจับมือไขว้หลังแล้วก็ใส่กุญแจมือสมัยก่อนโบราณก็ไม่มีกุญแจมือก็ใช้เชือกที่ทำด้วยป่านด้วยปอมาผูกมัดเอาไว้ ก็หนีไม่พ้นหนีไม่ได้ถูกมัดรัดรึงเอาไว้อย่างนั้น และสุดท้ายก็ทรัพย์สินสริงคารของที่เราหามาได้นะ ก็เหมือนกับ โซ่หรือห่วงหรือ เชือกป่านปอมามัดตรงข้อเท้าเอาไว้ แล้วคนมันจะมีอิสระที่ไหนล่ะนะ แล้วก็ต้องทนอยู่กับสภาพนั้นจนละโลกนี้ไปนี่อันนี้คือ ชีวิตของคนธรรมดาทั่วไปนะเมื่อกี้ พูดถึงว่าการเป็นอยู่ อย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็ อาจจะว่าลำบากก็ลำบากหรือมันจำเจอ่ะต้อง ดิ้นรนขวนขวายอยู่อย่างนี้ อันนี้เกิดว่า เหตุเกิดที่มันจะไม่ธรรมดาแล้วทีนี้ ก็คือ อยู่ดีๆลูกอันเป็นสุดที่รักก็ได้ข่าวว่าเป็นมะเร็ง หรือว่าไปเป็น โรคร้ายแรงขึ้นอย่างทุกวันนี้ก็ โรคร้ายแรงโรคมะเร็งโรคเอดส์หรือโรคที่รักษายากๆหรือการไปเที่ยวนอกบ้านไปติดยาไปคบเพื่อนไม่ดี ไปติดคุกอย่างเงี้ย หรือได้ข่าวว่าสามีตนเองหรือว่าภรรยาอันเป็นที่รักของเราเนี่ย ตายไปโดยไม่รู้ว่าสาเหตุอันใดก็ตาม เกิดอุบัติเหตุในระหว่างทางระหว่างที่ที่ทำงานกลับมาที่ บ้าน ก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นประสบอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งว่า โดนไล่ออกจากงานทำงานมาดีๆสิบปีสิบกว่าปี ทำให้เจ้านายทำให้ลูกน้องนี่รักแต่วันหนึ่งก็ ผิดใจกันหรือว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในที่ทำงานก็โดนไล่ออก ก็ไม่รู้ว่าจะหางานที่ไหนทำตอนนี้ก็ยิ่งหางานยากอยู่ในช่วงโควิด สิบเก้า นี่เป็นต้น หรือขับรถหรือเดินอยู่ดีๆก็ล้มลงหัวฟาดพื้น เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไปครึ่งท่อน ต้องนอนอยู่เป็นเจ้าชายนิทราหรือว่าอยู่ อย่างมีชีวิตแต่ไม่มีชีวาอยู่เหมือนผัก เหมือนปลาอยู่ในตะกร้าอะไรงั้นนะ สิ่งธรรมดา ต่างๆที่เราเห็นอยู่มันก็จะไม่ธรรมดาแล้ว ที่เคยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ก็นี่แหละก็เรียกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเรื่องธรรมดาแต่ว่าในเมื่อมันไม่ธรรมดาเกิดขึ้น และในเวลานั้นเองนั้นก็มาหวนคิดถึง มาเสียดายความเป็นธรรมดาจนแทบจะขาดใจความเป็นธรรมดาที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ก็คือถึงแม้จะดิ้นรนขวนขวาย อยู่กันอย่าง ปากกัดตีนถีบหรือหาเช้ากินค่ำก็ตามแต่ว่าถ้าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา สามีได้เห็นหน้าภรรยาภรรยาได้เห็นหน้าสามีหรือว่ามีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกัน ก็เป็นสิ่งปกติธรรมดาของครอบครัว สิ่งธรรมดาคือสิ่งที่พิเศษ ให้คิดอย่างนั้น แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดานั้นมันนอกเหนือ ความควบคุมหรือว่าการที่จะให้ ชีวิตเราดำเนินไปอย่างปกติธรรมดานั้นมันไม่ได้แล้วในเมื่อมันมีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้ชื่นชมกับความเป็นธรรมดาของชีวิต ที่เรียบง่ายแต่มีความสุขทุกลมหายใจหรือทุกย่างก้าวอย่างที่หลวงพ่อติชนาท่านที่ท่านเตือนเอาไว้ ว่าถ้ามีความสุขทุกย่างก้าวแล้วเราจะอยู่ในฐานะภาวะอะไรก็ ถือว่ามีความสุขเอาตัวรอดปลอดภัยในสังคมนี้ ซึ่งความเป็นธรรมดาของชีวิตของคนเรานี่แหละเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด ในโลกหรือในจักรวาลนี้ก็ว่าได้ เพราะนั้นอย่าได้ไป ยื้อแย่งแสวงหาหรือทำในสิ่งที่มัน เหนือจากความเป็นธรรมดาหรือเกินความเป็นธรรมดาไป ก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นไม่ธรรมดา เมื่อชีวิตไม่ธรรมดา นั่นก็คือชีวิตที่ ไม่มีความสุข ดังนั้นกลับมาอยู่กับความเป็นปกติธรรมดา นั่นคือ ชีวิตที่แท้จริงและคือความสุขที่แท้จริง ในโลกมนุษย์นี้